มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ทำฟันฟรีไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ ใส่ฟันปลอมได้สูงสุดถึง สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์กันได้เลยนะครับมสามสาม มสามเก้า นะครับ ก่อนหมดปีใหม่นี้เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นจะเข้าสู่ปี หกหก นะครับ สามารถไปใช้สิทธิ์นะครับ ทำฟันฟรีไม่ต้องสำรองจ่ายโดยนะครับ วงเงินการทำฟันฟรีสำหรับการถอนฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด อุดฟันได้แก่ เก้าร้อย บาทต่อปี ก็สามารถที่จะไปจัดการฟันของคุณได้เลยนะครับ และพิเศษสำหรับไม่ใช่พิเศษสินะครับสำหรับการใส่ฟันปลอมนะครับ ชนิดถอดได้จะได้รับค่าฟันปลอมและค่ารักษาพยาบาลภายในระยะเวลา ห้า ปีนะครับ โดยจะได้รับ หนึ่ง ฟันปลอมแบบถอดได้บางส่วนนะครับ หนึ่งถึงห้า ซี่ วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท มากกว่า ห้า ซี่ วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ่อ วงเงิน หนึ่งถึงห้า ซี่ วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ มากกว่า ห้า ซี่ วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือฟันปลอมแบบถอดได้ทั้งปากนะครับ ทั้ง ทั้งปากบนและล่างวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ทั้งปากบนและล่างวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ไปกันได้นะ ใครจะทำฟันยังไงก็สามารถที่จะไปได้นะ สามารถสอบถามข้อมูลนะครับที่ สอบถามข้อมูลนะครับที่ คลินิกนะครับ หรือโรงพยาบาลที่คุณไปทำฟันนะครับ สอบถามก่อนนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ คุณก็สอบถามเขาหน่อยว่าต้องสำรองจ่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลนะจะ ขอข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ